เฮียสองวงเนี้ยให้ดูสิว่ามันต่างกันตรงไหน
อ่ะก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
นี่คนละหลวงพ่อนะ
อ้าวหลวงพ่ออะไรบ้างล่ะ
วงซ้ายเป็นหลวงพ่อพัฒน์ส่วนวงขวาเป็นหลวงพ่อรวย งานเลี่ยมเขาก็ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อแกะลายกับเกลี้ยงเงานั่นเหรอ
ไปแล้วเฮียว่าสองวงเนี้ยเฮียชอบแบบไหน หลวงพ่อพัฒน์นะแหวนเขาจะหน้าใหญ่นิดนึง ออกมาก็จะหนา วงขวาก็จะดูเล็กลงมาหน่อยค่ะ ว่างานเลี่ยมด้านหน้านะเหมือนกันเลยยกหน้าตัดขอบสีทองหรูหรามากสำคัญนะ เติมแผ่นทองที่ท้องวงให้ดูหนาด้วย หนามากขนาดไหนน่ะหรอก็หนากว่า original เดิมนั่นแหละ
เอ๊ะด้านในเขาใช้แผ่นทองทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว งานเลี่ยมของที่ร้านอะนะ เราใช้แผ่นทองคำแท้ๆเลี่ยมไปทั้งวงเลยทั้งด้านในและด้านนอก แต่ที่สำคัญเป็นการเลี่ยมแบบเปิดอักขระที่สำคัญด้านในให้เห็นชัดเจน จะเป็นยานจานเลี่ยมให้สวยงามเลย ดูสิอย่างวงเนี้ยแกะลายขอบด้านข้างนะ detail ของตัวแหวนให้ดูสวยหรู ท้องวงก็เป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงา เสริมความหนาของตัวแหวนเข้าไปอีกใช้งานระยะยาวได้เลยนะ ส่วนด้านหน้ายกแผ่นทองขึ้นมาแล้วฝังเพชรลงไปค่ะ สวยถูกใจเฮียไหมไอเฮียเลือกเฮียชอบวงไหนอะ
ดีทั้งสองวงแหละเลือกไม่ถูกเลยขอทั้งสองวงเลยแล้วกัน
อีกแล้วใครมีวงไหนอยากจะเลี่ยมดีไซน์นี้ส่งมาได้นะคะ ที่รักสิริคลองหลวงค่ะ